ตามใจตัวเองหนึ่งวันเลือกได้หนึ่งอย่าง เริ่ม
เลิกเดี๋ยวละซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียน
F กระเป๋าใหม่
เล่นเกมไม่จำกัดเวลา
ฮะ
ซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียน
F กระเป๋าใหม่
เล่นเกมไม่จำกัดเวลา
ซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียน
F กระเป๋าใหม่
เล่นเกมไม่จำกัดเวลา เล่นเกมไม่จำกัดเวลา
ซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียน
F กระเป๋า
เล่นเกมไม่จำกัดเวลา
ซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียน
เล่นเกมไม่จำกัดเวลา
เย้ สี่ชั่วโมง
อ่าวันนี้พี่แตมเขาแม่นนะคะ ต้องยกให้เขาวันนี้แม่ก็ให้เล่นเกมแบบไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ
เขา เขาจะชอบเล่นเกมแนวโจมตีต่อสู้
เกมนี้ชื่อว่า Last Titan วิธีการเล่นก็คือแตะสตาร์ตตรงนี้ และใช้นิ้วแตะพวงมาลัยด้านล่าง จากนั้นก็จะย้ายตัวละครสามารถเลือกระดับทักษะได้ด้วย
สาม
พี่แตมเขาก็เลือกอันนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเริ่มโจมตี monster กันเลยนะคะ ตอนโจมตีนี่บอกเลยมันมากค่ะทุกคน ตอนโจมตีก็จะแสดงจำนวน critical ให้เราด้วยนะ เราจะได้รู้ไงว่าเราอะได้เท่าไหร่แล้ว แต่ตัว monster สามารถโจมตีเราได้เหมือนกันนะ เราก็ต้องใช้ความสามารถกันนิดนึง พี่แตมเขาเล่นบ่อยค่ะทุกคนเขาเซียนแล้วนะ อ่า ตอนนี้ monster ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาเก่งเขาเล่นผ่านมาหลายด่านแล้ว
ค่ะ
เวลาเขาผ่านด่านเขาก็จะดีใจมากค่ะทุกคน
ชนะแล้ว
เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชนะไง แล้วก็หยุดเล่นไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะเขาอยากจะ up level ไปเรื่อยๆ ใครอยากสนุกแบบพี่แตมก็กดตรงนี้เลยนะคะ
ใคร
ทุกคน ส่วนตัวแสบของเราวันนี้ไม่แม่นเลยค่ะทุกคน กล่องสุ่มเครื่องเขียนก็อดไปตามระเบียบนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเขาจะแก้ตัวใหม่
คน อะ